สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรงที่ description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเคแก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนประจำเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะแก๊ปขอเป็นตัวแทนด้วยค่ะ The Empress คุณน่าจะเป็นคนที่รักใคร รักเดียวใจเดียวนะ คุณรอใครกลับมา Page of Wands Five of Cups Chariot Five of Wands Six of Swords สิบดาบ Three of Cups แล้วก็ได้ไพ่สามเหรียญ ขอหนึ่งใบปิดจ็อบหน่อยดีกว่า โอเค ได้ไพ่ The Moon นะคะ ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ย หน้าไพ่ขึ้นบอกแกว่า ตัวคุณเองน่าจะเป็นคนที่รักความเป็นตัวเองสูงมากเลยนะ หน้าไพ่ขึ้นบอกแกนะคะว่า ในเดือนนี้คุณเองน่าจะมีความรู้สึกถึงเรื่องราวเก่าๆ วันเวลาเก่าๆที่มันเคยผ่านไป หรือเรื่องราวอะไรเดิมๆที่มันผ่านไปแล้ว แล้วมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ในตอนนี้ หน้าไพ่ขึ้นบอกชัดเจนมากๆถึงเรื่องราวถึงความแตกแยกของความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว แต่แก๊ปมองว่าน่าจะเป็นคุณที่ยังไม่จบ แต่แค่คุณกลับมามองเห็นค่าในตัวคุณเอง แล้วก็ตัดสินใจที่จะมองแล้วก็ทำตัวเองให้ดูดี หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณหันกลับมาใส่ใจดูแลตัวเองนั่นเอง อย่าเข้าใจผิดนะ ไพ่แก๊ปไม่ได้ขึ้นว่าคุณหันกลับมารักตัวเองนะคะ แต่คุณกำลังกลับมาใส่ใจตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ ถามว่าทำไมแม่หมอถึงไม่บอกว่าคุณกลับมารักตัวเอง แม่หมอคงจะพูดอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าพลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่ามีคนขโมยหัวใจ หรือความรู้สึกของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน ไปจนหมดเลย บางท่านบางราย คุณอาจจะเลิกรากับคนรักคู่รักของคุณไปแล้ว ด้วยความที่มันอาจจะมีรอยต่อบางอย่างที่มันไม่สามารถที่จะไปกันต่อได้ จนทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันต้องจบลง กับสอง คุณอาจจะมีคู่หรือมีความรู้สึกที่ต้องห่างเหินกับคนรัก การห่างเหินตรงนี้ไม่ได้แปลว่ามีระยะห่างของความรู้สึกนะคะ แต่น่าจะเป็นความห่างของระยะทางที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันเปราะบาง แล้วก็มีปัญหาได้ในท้ายที่สุด ในตอนนี้ เหมือนคุณได้อยู่คนเดียว ตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยตัวคนเดียว แต่ปัญหารอบด้านเยอะมากเลย คุณสู้กับทุกๆอย่างเพียงลำพังนะคะ แล้วไพ่ก็ขึ้นอีกด้วยว่า ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเป็นช่วงเวลาที่เหมือนแบบคุณใส่ใจดูแลตัวเองเป็นพิเศษมากๆในเดือนนี้ แล้วก็ไม่ค่อยอยากพูดอยากคุยกับใครสักเท่าไหร่ เก็บเนื้อเก็บตัวนะ เที่ยวยังไม่ค่อยอยากจะไปเที่ยวเลย เพราะมีความรู้สึกว่าไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวไปเจอพลังงานอะไรไม่ดีแล้วจะไม่คิดหรือจะมาอะไร ไม่อยากมีความรู้สึกในส่วนของตรงนั้น คุณจะมีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นก็ขอแบบอยู่นิ่งๆแบบนี้ อยู่เฉยๆแบบนี้ดีกว่า ไม่อยากจะทำอะไรเยอะ ไม่อยากจะวุ่นวายอะไร เหมือนลักษณะว่าใส่ใจดูแลตัวเองจริงๆเนาะ ในระยะนี้ไม่ค่อยโฟกัสที่ใครเลย แต่ก็แอบมีคนมาขโมยหัวใจของคุณไปเบาๆ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นั้นมันจะจบลงกันไปแล้วก็ตามนะคะ แก้วขอไพ่หน่อยสิคะ เขาคนนั้นที่ขโมยหัวใจ ของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนไป ในตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนคะ The High Priestess Queen of Cups The Moon เก้าเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่ The Justice แกมีความรู้สึกว่า อืม เขาคนนั้นที่ขโมยหัวใจของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน อืม เหมือนไพ่ขึ้นว่า เขา กลับไปหาคนเก่าๆของเขาเลยอะ เหมือนการที่เขาหายไปหรืออยู่ดีๆชีวิตของคุณคู่คุณมันมีปัญหามันมีเรื่องราวอะไรเนี่ย แกมีความรู้สึกว่า เหมือนตัวเขาอะกลับไปหาคนเก่าๆของเขา คนในอดีตของเขา หรือคนเก่าๆของเขาเลย โดยที่เขาก็ทิ้งความรักไว้ให้คุณนั่นแหละ แต่ เป็นการเป็นการทิ้งความรักให้ในลักษณะที่แบบ เหมือนเขามีตัวจริงอยู่แล้วเลยอะ อืม ทำไมเขาถึงทำกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนแบบนี้คะ ไพ่บอกหน่อยสิคะ สิบเหรียญ สองไม้เท้า แปดคทา เด็กถือดาบ สี่ไม้เท้า จริงๆเหมือนเขาบอกคุณแล้วหรือเปล่า หรือเหมือนหน้าไพ่ขึ้นว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนก็รู้อยู่แล้วไหมว่าเขา มีความสัมพันธ์กับใคร อยู่แล้ว หรือเขาน่าจะมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็ มาเจอเราแล้วมีการถูกใจพูดคุยต่อรองกันจนมาเป็นความสัมพันธ์ที่มันเกินเลยไหม จนทำให้ตอนนี้เขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ แต่เขามีความรู้สึกว่า นาทีนี้เขาหันกลับไปโฟกัสที่ครอบครัวเขา ถึงแม้ว่าจะมีปัญหากับในภายในครอบครัวเขายังไง มันไพ่ขึ้นว่าเขาก็จะไม่ยอมเลิกกับครอบครัวเขา เพื่อมาเลือกชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะนะคะ ไพ่เข้มข้นมาก อืม แก๊ปจะโดนอะไรไหมเนี่ยนะ แก๊ปก็อ่านตามหน้าไพ่นะ แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะ เหมือนไพ่ขึ้นบอกแก๊ปว่าเขาจะไม่มีทาง เลิกกับครอบครัวเขาเด็ดขาด เพื่อมาเลือกชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน แล้วอย่างนี้ เขาจะเอายังไงต่อไปคะ ไพ่เจ้าขาบอกหน่อยเจ้าค่ะ คนคนนั้นของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน เขาจะทำอย่างไรต่อไปคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ กับความสัมพันธ์นี้ Knight of Cups The Hierophant King of Pentacles มีไพ่ของชาวธาตุดินปรากฏหลายใบนะ Five of Swords The Devil แกมองว่าตอนนี้ไม่ คุณกับเขาไม่น่าที่จะได้คุยกันแล้วนะ อ่า โอเค ไพ่ขึ้นชัดเจนมากๆว่าคุณกับเขาในตอนนี้ไม่น่าที่จะได้คุยกันแล้วนะคะ แต่เหมือนหน้าไพ่ขึ้นว่าถามว่าเขาเอายังไง ณ ตอนนี้เขายังไม่เอายังไง เขาขอไปเคลียร์ปัญหาตัวเองก่อน แต่เขาก็จะไม่ปล่อยคุณนะคะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน สุดท้ายแล้ว เขาก็จะไม่ปล่อยคุณ และเขาก็จะเลือกคุณให้มาเป็นความสัมพันธ์ที่มันกลับหัว ต่อให้ตัดก็ไม่ตัด แต่ก็จะปล่อยให้มันคาราคาซัง แล้วก็พอใจที่จะมีคุณ แล้วก็มีคนคนนั้นของเขา แบบที่เขาสามารถเคลียร์ได้ ให้มีทั้งคุณแล้วก็เขาคนนั้นในความสัมพันธ์ นะคะ อ่า แก้วขอไพ่หน่อยสิคะ แล้วอย่างนี้ ไพ่ต้องการบอกอะไรอีกไหม แก้วขอไพ่ด้วยค่ะ ไพ่ต้องการแนะนำอะไรอีกไหม แก้วขอคำแนะนำ ให้กับลูกดวงด้วยนะคะ แปดถ้วย สิบไม้เท้า แล้วก็ได้ไพ่เอ่อ Queen of Wands ก็มีความรู้สึกว่า เดี๋ยวท้ายที่สุดต่อให้มันมีการกลับมาจริง หรือมาเป็นการยัดเยียดความรู้สึกหรือยัดเยียดอะไรก็ตามให้กับคุณเนี่ย หน้าไพ่ก็ขึ้นชัดมากๆว่าเดี๋ยวคุณก็จะมีความรู้สึกที่ เหนื่อย แล้วก็เบื่อมากกับการที่ ไม่ได้เป็นตัวจริง เพราะเหมือนไพ่ขึ้นว่า <coughs> ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน น่าจะเป็นคนที่เป็นอะไรที่อยากมีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน แล้วคุณต้องเป็น number one เท่านั้นไหม ซึ่ง ไพ่ขึ้นชัดเจนมากๆว่ามันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ ทำให้ เขาคนนั้น จะยัดเยียดความอึดอัดใจให้กับคุณในช่วงหลังๆถ้าเขากลับมา จนทำให้ท้ายที่สุดชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนก็จะเกิดความเหนื่อยหน่ายเอง แล้วก็อยากจะหยุดเรื่องราวตรงนี้เอาไว้ด้วยตัวของตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจที่จะแก้ปัญหาด้วยการที่ ไม่สนใจอีกแล้ว แล้วก็ก้าวออกมาจากจุดนั้น แบบ ไม่เป็นไร ถ้าเจ็บก็ยอม แต่แบบนี้ไม่เอาแล้ว ไม่อยากเป็นสองรองใครแล้วนะคะ โอเค สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้ไม่ใช่คลิปการพยากรณ์ ไม่ใช่คลิปใดๆทั้งสิ้นอ้าวมันแต่จริงๆมันก็เป็นคลิปแหละ จะคลิปไม่ใช่สิ่งใดๆทั้งสิ้นมันก็ไม่ใช่เนาะ เอ่อวันนี้หรือว่าช่วงก่อนหน้าที่จะเจอโควิดเนี่ย อย่างที่ทุกคนทราบดีว่าแก๊ปทำการพยากรณ์ส่วนตัวตรงนี้ เป็นการพยากรณ์ในการช่วยคนหรือว่าเป็นการพยากรณ์เพื่อเป็นวิชาชีพนะคะ แล้วแก๊ปจะมีการบูชาเทพทางสายฮินดูนะคะ แล้วพอดีตอนนี้ ตอนช่วงก่อนที่จะโควิดอ่ะแก๊ปมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปในสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ช่วงก่อนนะแก๊ปเอากำยานของมาเลมาขาย ขายดีไปเทน้ำเทท่าเลยค่ะอันนั้น แต่ว่าหมดแล้วหมดเกลี้ยงสต็อกเลย เพราะว่าอาจจะด้วยปัญหาโควิด หรือว่าอะไรด้วยทำให้ไม่สามารถแบบไปท่องเที่ยวไหว้พระแล้วก็ซื้อ แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้อะนะคะ ดังนั้นวันนี้ แก๊ปมีกำยานอินเดียซึ่งได้มานานแล้วล่ะ ได้มาจำนวนหนึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเวลาแก๊ปซื้อแก๊ปซื้อมาเป็นจำนวนมากๆเนาะ แก๊ปก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากเอามาแบ่งปันหรือเอามาขายให้กับคนที่บูชาสายอินเดียหรือว่าสายฮินดู อันนี้เป็นกำยานสีแดง กลิ่นฟลอร่านะคะ จุดแล้วจะเป็นกลิ่นยังไง เวลาจุดเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นหอมๆ มันกลิ่นผลไม้รวม ย้ำนะคะ แก๊ปเอากำยานอินเดียมาขายนะ แก๊ปไม่ได้ขายกำยานไทยนะคะ ต้องบอกก่อน ว่าแก๊ปขายกำยานอินเดียนะคะ ไม่ได้ขายกำยานไทยนะ ดังนั้นดอกจะใหญ่และจะมีกลิ่นหอม คนที่เคยซื้อกำยานอินเดียจะรู้ดีถึงสรรพคุณตรงนี้นะคะ แก๊ปจะบอกให้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะ ถามว่าบูชาอะไรได้บ้าง สายพระแม่เลยค่ะ พระแม่อุมา พระแม่ลักษมี เอ่อ พระแม่ศรีมหากาลี พระแม่ทุรคา พระแม่สุรสวตี ก็ได้นะคะ หรือว่าสุรสวดี ก็ได้ พระแม่ พระพิฆเนศได้ไหมคะ แก๊ปไม่ทราบว่าคนอื่นยังไงนะ แต่สำหรับแก๊ปใช้ได้ จุดละปังมาก ยันทุกวันนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อสามารถทัก inbox มาได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวแก๊ปจะแปะลิงก์ ไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะคะ เป็น ไลน์ แอดนะ เป็น คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็สั่งได้ ห่อหนึ่งแก๊ปขายอยู่ที่ห่อละ หกสิบ บาทนะคะ แพ็กเกจจิ้งเป็นอย่างดี ขอค่าส่ง ห้าสิบ บาทด้วยนะ นะคะ สามารถสนใจสั่งซื้อแล้วก็สอบถามแม่หมอได้เลยกำยานอินเดียแท้นะคะ แบ่งๆกันไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย